ก็สวัสดีค่ะนะคะครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ ก็วันนี้ก็จะพามาดูบ่อหอยนะคะที่เลี้ยงไว้ในกะละมังไม่ถึงเป็นบ่อนะกะละมังเลี้ยงไว้ในกะละมังนะคะ กะละมังใบใบหนึ่งราคาเอ่อสองร้อยยี่สิบบาทนะคะนะเลี้ยงในกะละมังซึ่ง เอ่อเป็นการทดลองครั้งที่สองนะรอบที่สองไม่ใช่สิรอบที่สามละเพราะรอบแรกลองใช้ในตาข่ายหอยตายพอรอบที่สองก็ ลองใช้ กะละมังเหมือนกันนะคะใส่ดินนะใส่ดินตอนนี้
ตอนนี้ก็มาดูผลของรอบที่สองนะคะ จากที่เราใส่ดินในกะละมังนะคะ เวลาเราถ่ายน้ำหรือเราเติมน้ำเข้าไปนะคะ ในกะละมังนะคะเนี่ยค่ะ จะทำให้น้ำมันขุ่นขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าน้ำขุ่นขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันจะมีผลต่อหอยโดยว่าหอยนั้นนะเขาจะไม่กินอาหารไปประมาณ สามถึงสี่ วัน อาจจะทำให้ไม่เจริญเติบโตหรือทำให้หอยตายได้ ดังนั้นนะคะ การใช้วิธีนี้เราจึงมองว่ายังไม่ ยังไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของหอยซะทีเดียวนะคะ เราก็เลย ลองหาวิธีปรับเปลี่ยนดูนะคะ ซึ่งในรอบที่สามนี้นะคะ เราจะปรับเปลี่ยนโดยการปลูกพืชน้ำเหมือนเดิมนะคะ ใช้กะละมังเหมือนเดิม แต่การปลูกพืชน้ำของเราในที่นี้เราจะปลูกในถุงก่อนหรือในกระถางก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยนำ พืชน้ำไปวางในกะละมังที่มีน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็วางพืชน้ำนะคะ ในกะละมังเพื่อปรับสภาพน้ำเนี่ยไปประมาณสักสามอาทิตย์นะแล้วเราก็ลองมาทดสอบดูนะคะเนี่ยค่ะลองฉีดน้ำเข้าไปในกะละมังที่เราวางไว้แล้วนะคะ น้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ น้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าเรา สามารถปรับสภาพตรงนี้ได้แล้วในส่วนหนึ่งคือไม่ทำให้น้ำขุ่นนะคะ พอลอง ตรงนี้เราก็ ทดสอบดูแล้วว่าโอเคน้ำไม่ขุ่นไม่มีในเรื่องของ ผลกระทบต่อสภาพของหอยนะ จากที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะสามอาทิตย์ผ่านไปเราก็จึงเตรียมหอยนะคะมาใส่ซึ่งในกะละมังนี้เราใส่หอยไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลนะ เป็นแม่พันธุ์หอยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ค่ะหนึ่งกิโลเราก็เทลงไปเลยนะคะ นะเทลงไปเดี๋ยวหอยเขาปรับสภาพได้เขาก็จะฟื้นตัวแล้วก็ไต่ที่ขอบกะละมังนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะก็เกลี่ยเกลี่ยให้ให้อยู่ทั่วๆก้นกะละมังนิดนึงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก สามสี่ วันเขาก็จะเริ่มไต่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะหลังจากที่ใส่ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ หอยก็จะเริ่มไต่มาที่ขอบบ่อ สภาพสีน้ำก็จะปรับเป็นสีฟ้าๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะ แต่ก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเขาก็เกาะตาม ต้นผักตบชวา อาหารที่ให้เราให้เป็นลำอ่อนนะคะ แล้วก็ตะไคร่น้ำหรือตะกอนนะในในกะละมังนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะดูผลต่อไปค่ะว่าในหนึ่งกิโลที่เราใส่ไปเนี่ยจะได้ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า ผลการทดลองครั้งที่สามเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ